วันนี้เรามาเวิร์กช็อปคลาสสมาธิบำบัด จัดสวนถาดสื่อศิลป์จากธรรมชาติ ณ บ้านโหรจิตดีกันค่ะ เวิร์กช็อปวันนี้สอนโดยครูพิเศษ ครูเจมส์และครูโอค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำสมาธิสอนโดยครูสิระช่างดวงจิต
ก็ไปซื้ออุปกรณ์ให้ นะก็ลงแรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
โดยครูสิระบรรยายสอนวิธีขั้นตอนการทำสมาธิ โดยการฝึกวางจิตใจให้สงบฝึกรู้ความคิดตัวตนและลมหายใจ
สุข
และช่วงบ่ายก็เป็นขั้นตอนของการฝึกจัดสวนถาด และตอนนี้เราก็มาดูวัตถุดิบกันค่ะ งานนี้ครูเจเป็นเจ้าภาพจัดสวนถาดตั้งใจทุ่มเพื่อทุกคนค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ค่ะ งานนี้
เพียงแค่นักเรียนตั้งใจมาเท่านั้นมาถึงครูเจมส์และพี่เซย่าก็มาช่วยกันจัดอุปกรณ์เพื่อนักเรียนทุกๆคนงานนี้ต้องขอขอบคุณครูโอที่ตั้งใจแกะสลักพระด้วยมือให้กับผู้ชนะเลิศที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
พอค่ะ และงาน ตัวนี้เป็นหินคอช่วยขจัดพลังงานลบ
ซึ่งครูโอตั้งใจสุดๆ ใช้เวลาแกะกว่า 5 ชั่วโมง คลาสจัดสวนถาดนี้สอนโดยครูโอและครูเจมส์ มาถึงครูเจมส์ก็บรรยายวิธีการจัดสวนถาดได้อย่างละเอียดมากค่ะ แล้วทุกคนก็มีความตั้งใจฟังแบบสุดๆไปเลยค่ะหัวใจหลักสำคัญของกิจกรรมนี้คือการฝึกวางใจเพื่อทำให้จิตมีสมาธิเรียกว่าจัดสวนถาดไปจิตก็ต้องตั้งมั่นกับการที่เราได้จัดสวนถาดไปด้วยค่ะ
ค่ะ ทิ
และนี่คือต้นไม้ที่ครูเจมส์ได้เตรียมไว้ให้พวกเราค่ะ
ใช่ไหม
เสร็จแล้วแล้วนี่ก็คือผลงานของผู้เข้าร่วมจัดสวนถาดของทุกๆคนเลยค่ะ ผลงานแต่ละคนเรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ และคณะกรรมการรับเชิญในวันนี้ก็คืออาจารย์จอยแห่งบ้านโหรจิตดีที่ได้เข้าร่วมตัดสินในวันนี้ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
คณะกรรมการดูมีความลำบากใจเพราะผลงานแต่ละท่านสวยกันแบบกินกันไม่ลงไปเลยค่ะ
ใช่ อันนี้เขาลอก
สุดท้ายผู้เข้ารอบมี2คนนะคะ มีพี่เซย่ากับพี่ซัม สุดท้ายคะแนนจากคณะกรรมการเท่ากันทั้ง2คนทุกคนเลยจะต้องโหวตเพื่อเลือกทั้ง2คนอีกทีค่ะ และนี่คือพระของผู้ที่จะได้ที่1นะคะ และผู้ที่ได้ที่1ของเราก็คือพี่ซัมค่ะ ส่วนนี้มีความปราณีตสบายตาสบายอกสบายใจคุณครูและเพื่อนๆทุกคนเลยโหวตให้สวนนี้ได้ที่1ไปค่ะ
นี่อ่ะ พี่สุดก็เขา ถ้ามัน
และแล้วก็ถึงเวลาส่งมอบครูสิระก็ได้บรร่ยายเจตนารมณ์ความตั้งใจของพี่โอค่ะ
วัตถุธาตุใดๆเนี่ยถ้ามันออกจากเจตนาที มันสะอาดมันบริสุทธิ์ที่อาจารย์บอกว่า เวลามนุษย์อ่ะมันมีเท่ากันทุกคนก็คือ1วัน24ชั่วโมงนะแต่ว่าพี่โอเนี่ยเขาสละเวลาส่วนตนแล้วก็ออกมาจากเจตนาเบื้องลึกที่สะอาดที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นวัตถุธาตุเนี่ยมันมีจิตวิญญาณ เป็นพระเพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ไปก็ขอให้รักษาไว้นะเพราะก็เหมือนได้เจตนารมณ์ของพี่โอนี่ที่สะอาดที่บริสุทธิ์ในที่เรานะสำหรับคนที่ได้รางวัลที่1พี่โอมามอบครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ซัมด้วยนะคะ
เห็นไหมเป็นพระ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เซย่าที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีเลี้ยงอาหารเพื่อนๆทุกคนกิจกรรมวันนี้ก็จบลงด้วยดีขอขอบคุณครูสิระครูพิเศษครูเจมส์ครูโอและคุณครูจอยที่เข้าร่วมตัดสินในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
และแล้วค่ะ